สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซียนหนวดในช่อง TDEDKICK.com กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 18 มิถุนายน 2565 ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้ ผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ผมเลือกไปที่รายการฟินแลนด์เวทุลิก้า ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฮาก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาเรียฮาม คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 1 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวทุลิก้า ซึ่งนัดนั้นนะครับฮาก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาเรียฮาม ผลคือฮาก้าเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮาก้านะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮาก้านะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์ครับ นัดนั้นนะครับฮาก้าบุกไปเยือนทางด้าน HGS Academia ผลคือฮาก้าบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างมาเรียฮามนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 1 เสมอ 0 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างมาเรียฮามนะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์ครับ นัดนั้นนะครับ มาเรียฮามเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ HIFK ผลคือมาเรียฮามเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 3-5 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮาก้านะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ ลีเออร์วิน แฮร์รี่มาราดามา นิกัสไฟเบิร์ก ยาเนสแพกกาไลเน่ และมิก้าไฮเลนเดอร์ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างฮาก้าในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างมาเรียฮามนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ ติมี่ลาติ โรบินชิส บาบาเมนซา ปาติกไลตาเน่ และมิโก้ซูมูซาโร่ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของด้านทีมเยือนอย่างมาเรียฮามในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าฮาก้าสามารถเปิดบ้านชนะทางมาเรียฮามไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างฮาก้าที่เปิดเกมบุกอัดใส่ทีมเยือนอย่างมาเรียฮามอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่ฮาก้า 2 มาเรียฮาม 0 ครับผม เรามาดูกันต่อในคู่ที่ 2 นะครับ ผมยังอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวรุติก้า ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฮอนก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคูพีเอส คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 1 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวโรลิก้า ซึ่งนัดนั้นนะครับฮอนก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคูพีเอส ผลคือฮอนก้าเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮอนก้านะครับ พวกเขาเก็บชนะไป 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮอนก้านะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์เวโรลิก้า ซึ่งนัดนั้นนะครับฮอนก้าบุกไปเยือนทางด้าน HIFK ผลคือฮอนก้าบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมอย่างคูพีเอสนะครับ พวกเขาเก็บชนะไป 4 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมอย่างคูพีเอสนะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์ครับ นัดนั้นนะครับคูพีเอสบุกไปเยือนทางด้านมิคเคิลพันโลริยัส ผลคือคูพีเอสบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮอนก้านะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ ลูคัส คอฟแมน วาซาวาซาร่า เอ็นมุส อาโคเมนดา และลูเป้โนนิโอครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างฮอนก้าในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างคูพีเอสนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ แฮนรี่ ทอยโวมากี้ ทิมไฟลิเนน เอนตัน โปโตวิส ซาคูซาวายเลเนน และยานิส อิคาเนีย ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของด้านทีมเยือนอย่างคูพีเอสในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่า คูพีเอสสามารถบุกมาชนะทางฮอนก้าไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างคูพีเอสที่มาเปิดเกมบุกใส่เจ้าบ้านอย่างฮอนก้าอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่ฮอนก้า 1 คูพีเอส 3 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับ ผมยังอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวโรลิก้า ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอินเวสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาติ คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวโรลิก้า ซึ่งนัดนั้นนะครับอินเวสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาติ ผลคืออินเวสเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างอินเวสนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอินเวสนะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์เวริก้า ซึ่งนัดนั้นนะครับอินเวสบุกไปเยือนทางด้านอินเตอร์ตูคู ผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลาตินะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างลาตินะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์ครับ นัดนั้นนะครับลาติเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตแลนติส ผลคือลาติเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 4-2 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างอินเวสนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ คาแรนคาส ยูซิฟมูซา ตูเรซิลล่า โทมัสออยล่า และอาโปเมเอนเต้ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างอินเวสในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนด้านทีมเยือนลาตินะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ แม็กตี้คิงกา อันโตนิโอเลเกโล เควินโคอาซิลีเบนิสัน อันเบียนดาเอมี่ และมาโคอัมบากายี่ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของทางด้านทีมเยือนลาติในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% เช่นกันครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าลาติสามารถบุกมาชนะทางอินเวสไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสี ทั้งสองทีมเปิดเกมบุกใส่กันอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่อินเวส 0 ลาติ 1 ครับผม สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่ดูเพลินเร็วก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมมีโปรแกรม AI ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ AI วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดี ที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ aitdet.com